สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องมุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ TAMM AUTO มาเอาใจสายรถกระบะกันบ้าง สายที่เน้นใช้งานใช้งานได้หลากหลายรูปแบบจุของได้เยอะลุยๆนะคะ โดยคันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยเป็น Smart Cab เป็น Turbo Intercooler ตัวท็อปของปี 2012 ด้วยนะคะ คันที่มุกจะมาแนะนำเนี่ยเป็น Toyota Vigo Champ นะคะ 3.0G ปี 2012 สีขาวเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยมุกบอกเลยว่าสภาพดีเลขไมล์น้อยมากนะคะ เดี๋ยวมุกจะบอกราคาพิเศษท้ายคลิปพี่ๆอย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะคะ รอบตัวรถกันค่ะ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ Smart Cab 3.0G ปี 2012 สีขาวนะคะ โดยคันนี้นะคะมีไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟตัดหมอก 2 คู่หน้า ล้อกระทะเดิมจากโรงงาน คันนี้ระบบเบรกเป็นระบบ ABS เป็น Toyota ที่เป็น Smart Cab นะคะ ภายในจะกว้างมาก แล้วก็สะดวกกับการใช้งานมากๆเลย คันนี้มีเสริม roll bar เข้ามาของ Carry Boy นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันค่ะ มาดูภายในรถกันค่ะ คันนี้กระจก 2 บานเป็นระบบไฟฟ้า กระจกมองข้างเป็นระบบเซ็นทรัลล็อคนะคะ พวงมาลัยคันนี้เป็นมัลติฟังชันค่ะ เลขไมล์คันนี้จะอยู่ที่ 29,116 ค่ะ เครื่องเสียงนะคะ จะรองรับ AUX USB และ CD ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ จะลุยออฟโรดลุยยังไงขึ้นเขายังไงคันนี้เอาอยู่ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีครีม ภายในนะคะ จะกว้างขวางมาก เพราะว่าคันนี้เป็น Toyota Smart Cab นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ ทาง TAMM AUTO ได้มีการส่งตรวจตามเช็คระยะจากศูนย์โดยตรง ท่านใดที่ซื้อไปปลอดภัยหายห่วงรถสภาพพร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ ไปยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูรีวิวไป ใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ลังเลเอาดีไหมหรือไม่เอาดีมุกบอกเลยว่าอย่าลังเลค่ะ พุ่งตรงมาที่ TAMM AUTO ได้เลย เพราะว่าคันนี้เลขไมล์น้อย สภาพดีราคาดี แล้วก็แถมคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของปี 2012 มุกไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันเลย และคันนี้ราคานะคะจะอยู่ที่ 468,000 บาทเท่านั้นเลย ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถดาวน์ 0%ไม่ต้องวางเงินดาวน์รับรถไปใช้ผ่อนสบายๆได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากมาดูรถที่หน้าร้านมาที่ TAMM AUTO สาขาอุดรธานีและหนองบัวลำพูเรามีทั้งหมด 2 สาขา มุกจะทิ้งแผนที่ไว้ที่ท้ายคลิป ส่วนพี่ๆ คนไหนอยากไปดูเพจ Facebook ก็เป็นเพจ Facebook TAMM AUTO นะคะ หรือจะเป็นเว็บไซต์ tamauto.com เพื่อเลือกดูรถนะคะ หรือจะเป็น Line TAMM AUTO Used Car ค่ะ โทร 0818726011 ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ